สัตว์ แม่งโคตรอยากดังอ่ะไอ้เหี้ย พี่อาอัดปะเนี่ยหรือว่าไม่อัด
อัดครับอัดพูดอย่าด่าเคนเขานะ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
พี่นัดไป
ตาย
คนเดียวเนี่ยเดียวอะ
เขามาถล่มกูตาย
เทพหนังโป๊คนเดียวแหละ
ไอ้เหี้ยเบาๆดิอัดเขาอัดคลิปมึงมันมาหนังโป๊เลย
เทพหนังโป๊คนเดียวเลยครับ ไอดีอะไร
ไม่มี
ไอดีอะไร
ไอเดีย เออไอเดียอะไร
บอกไอดีเข้าไปด้วย
เอาเปล่าเหี้ยเอาเปล่า
ไอดีเทพหนัง
ID password ของ VIP เอาเปล่าเอาเปล่า
จริงไอเดียไว้ให้เขามาติดตามไง
มีนะ
เขาจะมาดูหน้าตา
หน้าตาหล่อเหลาที่มีสิวเยอะเพราะดูหนังโป๊เยอะ
ไม่ใช่เอ้าผมไม่มีสิว เขาเรียกว่าหน้า
รักษาไง
ยาวมายาวมายาวมาจริงจังจริงจังเลิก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 
เขาเรียกว่าหน้าเกลี้ยงเกลาอะ
จริงจังจริงจัง
โอ้โหเหี้ยมึงมาเข่งอะไรตอนนี้เลยสัส
มาแล้วยาวตัวนึง ยับ
เรียนดีแม่
จริงจังเก หูเหลือห้าว่ะ ช่วยหน่อยดิ
อะไรเหลือ5ของใคร
เลือด
อ๋อเหลือห้ากูเหลือศูนย์นะตี
เหลือ33อ่ะ
<laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
โอ้ยเหลือห้ายังเถอะ นี่มึงเติมเท่าไหร่
กูไม่ฆ่ากูเลยวะ นะ
ไม่เพื่อนกูไอ้ยาร้อยอ่ะมันไปเติมมาเติมมาเท่าไหร่วะเหี้ย132
เฮ้ย
ว้าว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 ไม่กล้าออกเลย
โอ้โหเหี้ยหัวแบะไอ้สัตว์
ขนาดเลือด 121 แล้วเนี่ย21เกาะครบไปเนี่ย 121เกาะครบไป
นี่สามแยก แท่นตัวแท่นตัวแท่นตัว อ๋อเหี้ยศพ
โห ตาตาอย่าหลอยอย่าหลอย
ฟังเสียงฟังเสียง
เดี๋ยวตัวเดียว
ให้มีไม้เอกนี่หว่าทำไมข้างนอกไม่มีไม้เอกวะ
ปลาเบิดเขาจุดวางดูโอ้โหไอ้เหี้ย
หัวแตก
เรียบร้อย
แม่นมันจะวาง
ไอ้ดิ้นไม่พูดวะ
แบบแตกอ่ะ แบบแตก
โทษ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 ครับโทษครับโอ้โหมึงไม่ต้องสุภาพพิมพ์ไปดิจัดไปเหนียวไก่สกติ๊กพิมพ์ไปดิ
<laughs>
ไอ้เป็ด
ช่วยด้วย
ทำไมมันแอบเข้ามาในรูนี้วะนะกูวางผิดเลยเนี่ย
โอ้โหตีให้กูช่วยไอ้สัส
เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูแว็บนี่กูเหลือ91แล้วเนี่ยให้กูช่วยอีกเหรอ
อุ้ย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 
โอ้ยมงบนตูด
อ้าวไอ้เหี้ยวิ่งมาชนกระสุนกูทำไมเนี่ยกูกำลังรอปืนอยู่เลยบ้าเปล่า
โอ้ช่วย
แท่น มันลงแท่นอะตัวหนึ่งมั้ง
เอาไอ้เหี้ย เป็นอะไรกับกระสุนปืนกูเนี่ยฮะ เป็นอะไรกับกระสุนปืนกูไม่ได้พวกมึงอ่ะ
คำหยาบเลยคำหยาบมันเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวไปแล้ว คือผมเป็นนักเลงนะครับผมพูดสุภาพไม่เป็นครับ
นักเลงเหรอต่อยเปล่า
คือผมเป็นนักเลงอยู่ซอยเฮียเมื่อไหร่ครับผมจำชื่อซอยตัวเองไม่ได้
แอดมินพันเทพก็บอก
พี่ยา ผมรู้แล้ว
ปิยาดึง
พี่นัทเขาเป็นนักเลงอะไรรู้หรอรู้ป่ะ พี่นัทเขาเป็นนักเลงอะไร
นักเลง นักเลงหนังโป๊
โอ
โอ้ย้ใช่
ย happy birthday
ปิยาไปดึงคนชื่อฟ้าดิ้นลงมาท้องเลยดิ
กูนี่ปล่อยมือแล้วจับวางเลยครับ
ปิยาดึงคนชื่อฟ้าดิ้นมาเข้าท้องเลยดิเพื่อนผมมัน
พี่ออกจากหน้าจอไม่ได้ ถ้าออกก็คือหยุดอัด
อ๋อคลิปมันจะดับใช่ป่ะ
ดึงเองไม่เป็นเลยเอาหัวสีไปทำอะไรเนี่ย
ดึงเองให้เป็นเหรอหัวส้มไม่ใช่เหรอ ดึงหัวฟ้าก็ได้ไง
ดึงมาลงมาไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ยย้ายสู่ชแนลของฉันแล้วมันไม่มา
หัวฟ้า
องค์ชายเกาะมะขาม ชื่อแม่งเอ้ย
พี่ปรับไปนี่ยังอะไรวะไออะไรวะ ให้ไอเนี้ยเข้าอะอะไรวะ สมาชิกกับผู้เยี่ยมชมเข้าอะ
ยัง
มา
ที่ปิดเกี้ยงกลัวไอเด็กนั้นเข้ามาอีก
พี่ปรับเปิดไว้ดิ
ไม่ได้รับอนุญาตครับ รอแป๊บ
แย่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 
องค์ชายมะขามอยู่ทอล์กป่ะ
อยู่
น่าจะอยู่นะ
อยู่เขาบอก
ไหนอยู่พยักหน้าดิ
อยู่
มะขามเอ้ยมะขาม
น่าเรียก
มะขามมะขาม
มะขามบอกกูจะไม่ทำให้มึงผิดหวัง
มะขามก็มา
เฮ้ยยึดรถสองดอกทำไมเนี่ยสองดอกขังเนี่ย
สองดอกมาเดินดูแมปไอ้เหี้ย
ได้เดินดูแมพได้
เขาเรียกว่าไปรับกระสุน
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งไม่คุ้นลุยไอ้สัส กูถ้ากูยิงเคมอมึงทิ้งนี่มึงน้ำตา แตกไหม
น้ำตาตก
วิ่งไม่ได้ตายไอ้เหี้ยกูยิงเคมอทิ้ง
ผมนะครับดอกแดงเลยอ่ะเดี๋ยว
แล้วคีมองของใครอันนั้นอ่ะ อันตรงนั้นของใครอ่ะอันข้างหน้าน่ะ
ผม
พี่ยิงได้ไหม
นี่มึงยิงใครเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยสไนนี่ว่า
ก็จะรู้ปะล่ะ
มึงยิงเพื่อนกูไอ้เหี้ย นี่โชคดีเพื่อนกูล้านมึงได้ตัวหนึ่งไปละ พระเจ้าแมทคิว
นัดโหลไปลากไอ้มะขาม
อย่าว่างมาดิอย่าว่างมาดิ
บนไม่ว่างว่ะ
กูโดดเจ็บทำไมวะเนี่ยกูไม่เข้าใจตัวเอง
ตายตายไม่ได้ตวง
เขาก็ไม่ได้รักตัว
เป็นไงเป็นไงแมทคิวเป็นไงแมทคิว
โอ้แค่แมทคิวแค่สกอร์มันยังไม่ดีขึ้นเลยเนี่ย
ได้ เดี๋ยวจะฟ้าแล้วเป็นสูตรให้เยอะที่สุดเลยดู
มันเอา
เด็กไปนี่เด็กเด็กเด็ก
<laughs> ปักปั๊บโดนปุ๊บอ่ะ
ปิ้วปิ้วปิ้วยาวว่าง
เขาเรียกว่าอัดคลิปบางทีเนี่ยต้องมีของดีแถมให้เอ้า
เอา
อันนี้ไงสัตว์กูพูดไปทางขาดคำเหี้ยของดี
ของดีโดนตัวเองใช่ไหม
ข้าวต้มมัด
เอ้าไอ้เหี้ยของดีมาแล้วไอ้
เรียบร้อยการดีมาละเป็นเดียวมาละ
ของดีเข้าปากกูนั่นแหละ
บ่นเยอะบ่นเยอะไอ้เหี้ยบ่นเยอะโดนไป
นัด
คนเยอะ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 
เม็ดนึง
เอาโหไอ้ตีมึงมานั่งหลังว่าอะไรเนี่ย
ยัง รับมีดแป๊บหนึ่งดิ
ไอ้เหี้ยมึงจะไปปาใครเหรอ ตีมันเข้าบีแล้วไอ้เหี้ย
คอยดูคอยดูคอยดู
คอยดูกูจะดูชีวิตมึงอย่างใกล้ชิดเลย
คอยดู
เมื่อปุ่มมาแล้ว
ตอนนี้นาย ตีดมเห็ดกำลังนั่งรอเหยื่ออยู่
หลัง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 
เรียบร้อยตอนนี้
ตีรอตีรอตีรอ
ตีได้ ช่วยเพื่อนให้ตายไปหนึ่งคน ตีดักรอเหยื่อปาว่าวครับไอ้สัส
เฮ้ยมันปาคุณนายสวนมาว่ะ ดูดิ ดูดิ
ขวาขวา
ใช้เวลามาส่องไม่เหี้ยมึงเข้าเลยสัส
ยาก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  ยากยาก บิห้องลับพี่ยาห้องลับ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  พี่ยาหลังพี่ยาหลังพี่ยาหลัง ทางนั้นเนี่ยทางนั้นเนี่ย
ย่าบอกไม่รู้เชี่ยอะไรมึงเลยนะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงบอกนู่นเดี๋ยวมึงบอกนี่
กูอยากได้ปืนใหม่อ่ะ
เก็บดิ
ชอบชอบ
โห พวกขี้เหนียวไอ้สัตว์อ้าววางซะแล้ว
เอาดิยิงกระแพงไปรู้ไม่ตายวะ
ย่าเข้าไปเหลาแม่งเลย เข้าไปเหลาเอ้าบ้าบอความ
ยิง
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ย่างเอ้า
ยอโอมอตัวล็อกตัวล็อกตัวล็อก
เออ
อ๋อตีทำลายตีทำลาย
เฮ้ยอย่าลีลาครับไม่ชอบ
เอาแปะเข้าไป ไอ้เหี้ยมึงตายซะ
โอ้ย มันทำไมมันลุกเองวะ
มันนั่งแล้วเหี้ยมันเมื่อยขาให้มันลุกมึงดิ ไอ้เหี้ย
นั่งหาดอะเมื่อยวะ
มันบอกบังคับกูอยู่ได้ไอ้สัตว์
บังคับกูได้กูไม่อยากจะโดนกระสุนปืนกูเข้าไป
ได้
เออ
หัวลั่นหัวลั่น ยาเอ๋ฮัลโหลยาวมีไหมอ่ะฮัลโหล
ปักเร็วพี่ย่าปักเร็วเอาชิบหายระเบิดไอ้เหี้ย
โหกูนี่กระโดดเลยครับ
ฮัลโหลยาวว่าง
เฮ้
ระเบิดไอ้เหี้ยไอ้ดิ้นควยสั่นบางกูเย็ดแม่บ้านพ่อขายระเบิดไว้ในเหี้ย3
ฮัลโหล
ลูกนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยกูหลบมา3 ลูกแล้วนะเออเหี้ยขอคืน2 ตัว
ย่าเคมอใครอ่ะ เรียบร้อย
โอ้โหหัวแตกครับท่านผู้ชม
ไอ้เหี้ยระเบิดใครอีกเนี่ย
เคมอกูเองแหละ
แม่งปลาได้ปลาดี เย็ดแม่ดิ้นมาแล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว เข้าไปเลยนัดกลัวอะไรวะโอ้โหเทพหนังโป๊ซะอย่าง
เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เออ
บอกแล้วอย่าให้กูคึกไอ้เหี้ยกูจะคุยฟาดหน้าทุยขอโทษครับเหี้ยอย่าบอกคลิปเลยกูยัดแม่
อยากไว้แต่เริ่มแล้ว
คือ การเล่นมันอ่ะคือการเล่นมันเล่นไม่ยาก
เราโป๊ะ
เรา
ครับ
ฟัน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 จังหวะฟันพอดี
เออ
คือการเล่นเกมมันเล่นไม่ยาก กูกำลังคว้ามีดเลยเหี้ย
เอาตีถีบหน้าเลย
มันบอกอะไรอ่ะเอาตีนถีบหน้ากูเถอะ
ตีนตีนชัวร์
ไอ้เหี้ย
มีถีบหน้าได้แล้ว
แฟนเขาที่มาดูคลิปเขาไม่แช่งกูตายอะไรไอ้เหี้ย
เอ้ยยาวตัว
โหดิ้นมึงยังไม่สั่น
เกิด
เฮ้ยฝาก channel ให้พี่หน่อยดิฝากติดตาม channel พี่อ่ะให้มันเราไปรอดูคลิป
โอ้
พี่พิมพ์ไม่ได้ดิ
โห โอ้โห ดิ้นช่วยกูด้วยเหี้ยเหลือ15ไอ้นัดหนีนัดหนีไอ้เหี้ยปากโค้งกูเหลือ15เย็ดเป็ด
รับบอลเลยพี่รับบอลเลยพี่รับบอลเลย
ล็อกบนเหี้ยกูเข้าบีแล้วไอ้สัตว์กูเข้าบีแล้วไอ้เหี้ยเอาตลอดเป็นยอดคนจำไว้ไอ้สัตว์
พี่ยาดูพี่ยาดู ตา
มึงตามมาทำไม
ปากปุ๊บ
เรากำลังติดตาม
ที่ไปเข้าบน
โชว์เอาหายหาย
ชมอยู่